สวัสดีครับ แล้วกลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้ง วันนี้เป็นโจทย์ที่น้องๆส่งมานะครับ บอกว่าให้ครูติ๊กช่วยสาธิตการระบายสีต้นผักบุ้งนะครับ ทีนี้ผักบุ้งเนี่ยมันมีอยู่หลายสายพันธุ์ มันจะมีผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งไทย ผักบุ้งจีนนะฮะ ผมก็เลยเอาผักบุ้งที่ใส่ในเย็นตาโฟเป็นผักบุ้งแก้วท่อนใหญ่ๆ เอามา ระบายสีให้ดู ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าไอ้ผักบุ้งเนี่ยเวลามันอยู่เดี่ยวๆเนี่ยมันดูไม่ค่อยเหมือนผักบุ้งเท่าไหร่ จริงๆมันต้องอยู่หลายๆต้น แต่เนื่องจากเรามีเวลาที่มันค่อนข้างจะจำกัด เราก็เลยเอามาต้นเดียวแล้วมาลองสาธิตดูนะครับ วิธีการลงของครูติ๊กเนี่ยก็จะใช้สีอ่อนนะฮะ สีของแสงเนี่ยลงก่อน นะครับ ใช้สีเหลืองลง ลงให้หมดเลย นะครับ วันนี้ก็เหมือนกับทุกๆครั้งนะครับที่ เรา ระบายสีหรือวาดครูติ๊กก็จะใช้ กระดาษ กระดาษ ซีล็อกนะฮะ เจ็ดสิบแกรม ที่มีวางขายอยู่ ทั่วๆไปนะฮะซื้อเป็นรีม นะครับแล้วก็เอามากระดาษเขาจะเรียบครับ สะดวกกับการลงสีลงสีแล้วมันเกลี่ยได้ง่าย แล้วก็สีที่ใช้ก็จะเป็นสีที่มีวางขายอยู่ในท้องตลาด เป็นคอนเซ็ปต์เดิมของเราแล้วก็ สอนเรื่องเกี่ยวกับการลงสีแบบง่ายๆนะฮะไม่ไม่ซับซ้อนมาก วิธีการลงก็ เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็น ระบายเฉียง ระบายขึ้นลงหรือว่าวนใช้ได้หมด นะใช้ได้หมด ข้อแม้มันอยู่แค่ว่าอย่าให้ มันเลอะหรือน้ำหนักมัน ไปทางใดทางหนึ่งแต่สีเหลืองเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาสีเหลืองเนี่ยเป็นสีของแสงพอเวลาลงแล้วมันจะ ดูเหมือนมันสม่ำเสมอแต่พอเป็นสีอื่นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาหน่อยก็คือถ้าเราลงไม่เรียบเนี่ย มันจะเห็นความด่างของสี พอเราลงสีเหลืองเสร็จปั๊บนะครับผักบุ้งอ่อนเนี่ยที่เราเอามารับประทานมันก็จะ ลำต้นสี อมเขียวๆนะฮะ แล้วก็จะมีริ้ว คราวนี้เราจะวิ่ง ตามลำต้นเขาขึ้นไป แล้วก็สร้าง รอย ริ้วรอยของเขาพร้อมลงไปเลย นะครับ ผักบุ้งอ่อนเนี่ยใบก็จะเอ้ตัวตัวลำต้นเนี่ยก็จะออกสีเขียวอ่อนนะฮะเขียวอ่อนอมไปทาง ฟ้า แล้วเสร็จแล้วตัวใบเนี่ย ตัวใบที่ ที่รับแสงโคลอโรฟิลเนี่ยเขาจะออกอม อมเขียวเข้มหน่อยแต่ตอนนี้เราลงด้วยสีอ่อนเราไล่ไปทีละ step นะครับ นะทีละ step ก็คือเอา เอาสีอ่อนวิ่งไปหาสีเข้ม จะแก้ง่าย ถ้ามีปัญหาจะแก้ง่ายกว่า นะลงสีเข้มแล้วเอาสีอ่อนๆมาลงทับมันจะปิดไม่ค่อยสนิท ครับพอเราได้ step สีที่สองแล้วก็เอาสีที่เขียวที่เข้มขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะคุมไปเรื่อยๆไม่ต้องกดนะฮะไม่ต้องกดสีแต่ลงให้มันเนียน ให้มันเรียบนะฮะแล้วก็สร้างริ้ว ริ้วของลำต้นของผักบุ้งไปเลย นะก็มาที่ใบ เราจะลงสีพื้นๆไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาสีส่วนรวมของแสงของอะไรพวกเนี้ย สีที่เราอยากจะใส่มันลงไป ค่อยเอามาใส่ทีหลัง นะถ้าเราลงแบบ ง่ายๆก็จะ ลงสองสีเนี้ยสี เหลืองสีเขียวแล้วเอาสีเขียวมาไล่กัน แต่บางทีพอเอาสี ลักษณะสีของพวกนี้มามาลงแล้วมันจะสีมันจะเด่นมันจะเปิดเกินไปสดเกินไปบางทีเราก็ต้องเบรกสี การเบรกสีก็คือการฆ่าสี เอาสีที่มี สีร้อนก็ต้องฆ่าด้วยสีเย็นสีเย็นก็ต้องฆ่าด้วยสีร้อนด้วยเปอร์เซ็นต์ของ แปดสิบ ยี่สิบอะไรพวกนี้ครับ แต่ก่อนก็ ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีสี เราก็สงสัยว่าทำไมมันจะต้อง มีสีร้อนสีเย็นพอเรามาเขียนไปเรื่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มเข้าใจครับว่าเออสีมันต้องเบรกสีนะตอนสมัยครูสอนแล้วเราก็ ไม่รู้เรื่องก็ทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอนะเอามาใช้จริงๆเราก็จะเข้าใจมัน นะครับ ก็ใส่ นะร่องรอยริ้วรอยลงไป ความเข้มก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะฮะ ยังไม่ต้องรีบร้อน นะ ทีนี้ก็ที่ใบเราก็สร้าง มันต้องมี ใบเลี้ยงของมันก็จะมีสายนำ เหมือนเป็น คลื่นพวกนี้ฮะลงไป เวลาเราทำงานนะครับทุกทุกอย่างเลยเวลาเราจะเขียนอะไรก็แล้วแต่ ให้ไปหาข้อมูลนะฮะ หาข้อมูลก็คือหารูปแบบหา ต้นแบบมาดูนะครับปัจจุบันเนี้ย หาง่ายไม่เหมือนสมัยตอนที่ผมเรียนนะฮะ ตอนที่ผมเรียนสมัยนู้นเวลาเราจะหารูปแต่ละรูปต้องเข้าห้องสมุด เข้าห้องสมุดเพื่อจะได้ภาพหรืออะไรต่ออะไรก็เสียเวลาเป็นวันๆนะก็ทำงานก็จะช้าปัจจุบันเนี้ย เขาจะมีทั้ง Google มีทั้ง Pinterest อะไรพวกนี้ให้เราเข้าไปหาข้อมูลได้ ง่ายขึ้น ดังนั้นพอเราได้แบบมาเราก็เลือกแบบที่มัน มันชัดนะฮะ ถ้ามันได้ไม่ชัดก็เอาชัดที่สุดเท่าที่เราดูแล้ว เห็นว่ามันชัดแล้วก็เอาเอาอันนั้นมา เป็นตัวอย่างนะฮะต้องดูแบบ ลงเวลาลงสีก็ต้องดูแบบอยู่ตลอดเวลา เวลาเราเขียนดูจากแบบเนี่ยเราจะได้รายละเอียดมากกว่าที่เรา ใช้จิตสำนึกใช้ความจำนะถ้าใช้ความจำบางทีมันมันมันเขียนแล้วเราไม่เห็นริ้วรอยรายละเอียดของเขา ตอนนี้เราก็ผสมสีให้มันคล้ายนะคล้าย ยังไม่ได้เอาสีตรงข้ามเข้ามาเบรกเลยนะฮะ ใช้สีของโทนของเขาก่อน เนี่ยเวลาเรา ทำโทนสีเขียวเราก็หยิบดินสอที่มันเป็นสีเขียว นะลองเลือกดูว่าที่เรามีอ่ะเรามีอยู่กี่สีถ้าเรามีสีดินสอสีที่เยอะๆนะปัจจุบันเนี่ยเขาผลิตสีออกมาค่อนข้างเยอะๆนะให้เราเลือกได้ใช้ได้อย่างสะดวกขึ้น งั้นพอเวลานี้เราก็หยิบออกมา ถ้าสีที่เราหยิบออกมาแล้วหรือว่าเราซื้อไว้สีในจำนวนสีเรามีไม่เยอะ เราก็ใช้สีในตระกูลเดียวกันถ้าเป็นเป็นเขียวแล้วต้องการให้เข้มขึ้นเราก็อาจจะใช้น้ำเงินนะฮะเข้ามาผสม แล้วตบด้วยเขียวตัวเดิมเข้าไปมันก็จะทำให้สีเขียวนั้นมันเข้มขึ้น นะครับ แล้วก็ อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้สีตรงข้ามเข้ามานะฮะเข้ามาเบรกสี นะทุกครั้งที่ทำก็ แงะดูเหลียวไปดูต้นแบบเรื่อยๆนะฮะเพื่อไม่ให้มันหลุด วันนี้เขียนแค่ต้นเดียวนะครับเพราะว่า เวลาของเรามันจะมีสาธิตไม่ค่อยเยอะ แต่ ถ้าจะให้สวยก็ประมาณสัก สามถึงสี่ต้นขึ้นไป นะครับแล้วทีนี้ก็เริ่มมาเก็บใช้สี เขียวขี้ม้านะครับเก็บตามซอกนะในเขียวขี้ม้าเนี่ยมันก็จะมี มีมีแดงผสมเข้าไปนะน้ำตาลแดง รากผักบุ้งก็จะออกขาวๆ นะครับเสร็จแล้วคราวนี้ครูติ๊กจะใช้ สีม่วงนะฮะสีม่วงม่วงแดงแดงม่วงอมฟ้าอะไรพวกนี้ฮะ เข้ามาผสม ในสีม่วงเนี่ยมันเวลาเรา ใส่ลงไปปุ๊บมันเป็นสีตรงข้ามมันก็จะไปเบรก เบรกสีเขียวไม่ให้มัน มันจัดจ้านมันก็จะเกิดเงาแสงเงาได้อย่างป้องข้างในเนี่ย ป้องในนี้เราต้องการให้ให้ให้มันอยู่ด้านใน เราทาเสร็จแล้วเราก็เอาเขียว มาหมุน ให้ความรู้สึกมันอยู่ลึกเข้าไปข้างใน เกี่ย นะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียด ใบที่อยู่มันใบมันจะซ้อนใบมันจะห่อๆนะแล้วก็ให้ ส่วนที่ ลึกเข้าไปแล้วก็ผสมให้มันเป็นอม อมม่วงๆแล้วเดี๋ยวเราก็เอาเขียวตัวเดิมนะฮะมามามาทาให้มันเนียนไม่งั้นมันก็จะ เวลาเราเอาสีม่วงลงไปทาเนี่ยบางทีมันจะเป็นริ้ว เป็นรอย อ่าเราก็ใช้ สีเขียวนะฮะเข้ามาหมุน มันก็จะได้ระยะจะได้ตัวสีที่อ่า มันอยู่ลึกเข้าไปนะแล้วก็อย่าลืม มันจะมี ตัว ท่อที่มันปล่อยน้ำเลี้ยงมาที่ใบ เนี่ยเป็นลายของใบ นะทีนี้ก็ลองใช้ ม่วงแดงนะฮะม่วงแดง ใช้ม่วงแดง เข้ามาเก็บ ตามด้วยสีเดิม เขียวอ่อนนะฮะเพราะว่ามันมันเป็นต้นอ่อน คราวนี้เราก็จะลงสีให้เนียนละ นะให้เนียนขึ้น ไปทับเอาสีม่วงนะฮะมันก็จะกลมกลืนกันนะฮะแล้วแล้วมันก็จะเป็นเหมือน เหมือนมันอยู่ ในเงาข้างใต้มัน นะลักษณะนี้มันก็จะคุมกันได้ แต่ถ้าในกรณีที่เราเขียนไปแล้ว เรามีความรู้สึกว่าสีที่มันลงมันหนักไปก็ใช้ สีขาวนะฮะใช้สีขาว สีเนี่ยที่มันมีอยู่ในท้องตลาดปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราใช้สีขาวเอามาดึงแสงเนี่ยมันดึงไม่ขึ้น แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาเขาผลิตออกมาแล้วก็ตัวสีมันค่อนข้างจะดีฮะไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้อที่มันมีอยู่ในท้องตลาดไม่ว่าจะเป็นไอสเตเลอร์ไม่ว่าจะเป็น คอลีหรือไม่เป็นอะไรเนี่ยเขาทำได้ดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็หยิบออกมาใช้สีตาม้าสีอะไรเงี้ยมีขายอยู่เต็มไปหมดนะฮะไม่ได้สปอนเซอร์นะครับที่พูดเนี่ยก็คือมันมีขายอยู่ในท้องตลาดแล้วเราก็หยิบออกมา ก็ประมาณเนี้ยเสร็จแล้วผมจะเอาชมพูนะฮะเอาชมพูมามาใส่ นะสีชมพูก็คือสีตรงข้ามของสีเขียวนะ มันก็จะเป็นตรงข้ามอยู่เหมือนกัน แต่เราจะเอามันมาล้อมาเอามาใส่เป็นสีส่วนรวม เสร็จแล้วก็ ใช้เขียวเก็บหน่อย เอาสีชมพูมาเดินที่ใบด้วย ชมพูมันจะเบากว่าสีม่วงนะฮะ แล้วก็เก็บมันได้มันจะให้ความรู้สึกที่มันไม่หนักจนเกินไป แล้วก็มาดูรายละเอียด ข้าวลองเก็บ ลองเก็บไอ้ส่วนที่มันไม่ค่อยชัด ลองดูใบเลี้ยง นะว่ามัน มีลายที่มันแตกแยกออกไปทางไหนอะไรเนี่ยดูจากแบบบ่อยๆครับผม เสร็จแล้วก็ดู เงาที่มันพาด เงาที่พาดอยู่ เสร็จแล้วก็ใส่ ใช้สีดำหน่อยนะฮะตรงนี้เราต้องการให้ป้องนี่มันชัดขึ้น เก็บได้เขียว กำหนดแสงเงาดีๆครับผม ว่าแสงมันวิ่งมาทางฝั่งไหน ตอนนี้ก็จะเป็น เงาที่มันตกทอด เพราะเราวางอยู่บนกระดาษวางอะไรเงี้ย ใช้สีเทา ไม่มีสีเทาก็ใช้สีดำนะฮะ แล้วก็ตกทอดลงมา ให้มีความรู้สึกว่ามันมันวางอยู่บนกระดาษ ตรงเงาเนี่ยพอเวลาสิ่งที่มันอยู่ใกล้วัตถุมากๆเนี่ยมันจะเข้มฮะ ก็เอาดำมา เกลี่ยตอนเนี้ยมันจะกระด้างฮะมันจะไม่ค่อยเนียนแต่เราทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราใช้สีเทาตัวเดิมมาเก็บอีกที ให้สีมันผสมกัน กลืนกันแล้วมันก็จะทำให้ เงาเนี่ยมันมันนุ่มตาขึ้น ครับถ้าทำได้หนึ่งต้นแล้ว ทีนี้มันจะมีอยู่กี่ต้น ที่เรียงอยู่ประมาณถ้าเราทำเป็นกำเราก็ทำเก็บทีละต้นละต้นไปอย่างเงี้ยฮะ แล้วใช้สี สีม่วงสีอะไรพวกนี้มามาดึงมันเอาไว้ไม่ให้มันหลุดออกจากกัน มันก็จะได้ ภาพที่อยู่ใน รูปทรงที่มันในในในเชฟเดียวกันในหมวดหมู่เดียวกัน นะครับ ตรงนี้มันลอยนะมันลอยเพราะนั้นมันดำมันจะไม่ชัด แล้วก็เอาสีเทาตัวเดิมนะฮะมาเกลี่ย มาเกลี่ยตรงสีดำมันก็จะทำให้มันนุ่มตาขึ้น เวลาล่าง ต้นเนี่ยผม บางคนก็ใช้ดินสอนะฮะแล้วเสร็จแล้วไม่ต้องตัด แต่ผมจะถนัดในการเดินด้วยเส้นดำ เพราะว่า มันจะทำให้ ควบคุมได้ง่ายแต่ถ้าไม่ไม่ ใช้ดินสอเราก็สุดท้ายเก็บบางส่วนที่มันเป็นเข้มเราก็ใช้สีดำพวกนี้มาเก็บเป็นลายเส้นก็ได้ถ้าไม่ใช้ปากกาตัด เทคนิคก็ ฝึกกันใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้น ครับ แล้วก็ใช้สีขาว นะมาเกลี่ย มันก็จะนุ่มตา ตอนนี้เราก็จะได้ผักบุ้งแล้วผักบุ้งใส่เย็นตาโฟนะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นผักบุ้งใหญ่ๆนะ ถ้าเป็นผักบุ้งไทยก็จะเอาไป กินกับส้มตำอะไรพวกนี้ก็จะ อันนั้นก็จะต้นออกอม บางต้นนี่ก็จะออกอมม่วงๆแดงๆเลยนะฮะอันนั้นก็เป็นผักพื้น พื้นเมืองท้องถิ่นบ้านเรา เช็คแสงเงาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ เสร็จ นี่เก็บอีกทีหนึ่ง ให้ชัดขึ้น ครับก็ไม่มีอะไรละก็คงเท่านี้ นะไม่ไม่ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ละผักบุ้งก็ ถ้าใครเขียนเยอะๆก็ ใส่ทีละทีละต้นละต้นฮะมันจะคุมง่ายกว่า วันนี้ก็คงไม่มีอะไรละตัวอย่างการลงสีต้นผักบุ้งที่เราเอาไปกินนะฮะถ้าดูแล้วถูกใจชอบใจก็ช่วยกดไลค์ให้ครูติ๊กด้วยถ้าอยากให้เพื่อนๆเห็นก็ช่วยกดแชร์นะครับถ้าเราจะเจอกันในครั้งหน้าก็ช่วยกดกระดิ่งนะฮะมันจะไปแจ้งเตือนวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ